สวัสดีกันยามเช้าๆ นะครับ เช้าวันนี้วันที่ 2 มกราคมนะครับ 2566 นะครับ วันนี้อากาศแปรปรวนนะครับ นอกจากหนาวแล้ว ฝนยังลงเม็ดปรอยๆ นะครับ ภาคอีสานนะครับ ทำให้อากาศหนาวเย็นลงไปอีกนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ วันนี้นะครับ ให้ดูท้องทุ่งนานะครับ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนานะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ฟางก็ยังไม่ได้อัดนะครับ ฝนก็ตกใส่อีกนะครับ ทำให้ฟางเน่านะครับ ฟางแพงนะครับปีนี้ บรรยากาศนะครับ เสียงไก่ขันนะครับ เสียงนกจอแจจอแจออกจากรังหากินนะครับ บรรยากาศครึ้มๆ ฝนลงเม็ดปรอยๆ ครับ อากาศหนาวเย็นครับวันนี้ ครับ แล้วก็มี
เบิดแล้วบ่เว้ย เฮ็ดตลอด เอาไปส่ง แต่ของอ้ายมันบ่เห็นก็ซ่างมัน แต่สิส่ง
นี่ก็ นี่นะฮะ สลท นะครับนี่ ไอ้หนุ่ม สลท ชีวิตอยู่ได้เพราะน้ำครับ ถ้าขาดน้ำก็คือชักกระตุกนะฮะ เหมือนรถไม่มีน้ำมันนะครับ นะฮะ นี่ฮะ
ไป ออกไป
นี่นะครับ อยู่ได้ด้วยน้ำนะครับ อันนี้ก็เสี่ยใหญ่จากชลบุรีนะฮะ ตอนนี้ทำการเซ่นไหว้นะครับ ทำอะไรครับ ไปไหนครับ โอ้ นี่ครับ เถ้าแก่ลงสีนะครับนี่ เถ้าแก่ลงสี ข้าวสารนะครับ ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาไม่ร้องไห้นะครับนี่
เอาหนูมาเลยนะ หนูกระจายรถจักรยาน
ตอนนี้ผู้จัดการของเราก็มาแล้วนะครับ ลูกทีมเตรียมตัว นี่ผู้จัดการใหญ่ของเรานะครับ บอสใหญ่ใจดีนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ ทำอะไรครับ จะใส่บาตรนะครับ เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับดีไหม ฮะ นอนหลับดีไหมเมื่อคืน ได้แกงอะไรใส่บาตรครับ ไม่ได้ยิน
ยาย เอาแป้งเย็นยาย
นะครับ หอมแดงศรีสะเกษนะครับเนี่ย กระเทียมศรีสะเกษนะครับ
เอากระเป๋าออกมาเลย
หอยเชอรี่ครับ เจ้ามีมนต์อยู่บ่ คือเป่าได้ซั่นดอก โอ้
เอาเล่นดูเถอะ
ว่าแต่มีมนต์ดี สิให้เป่าให้จานขาวเนี่ย
ที่เราขุดเผือกให้น้องแน่ จากขาเหงา
ว่าละ เขาว่ากูลง ขาดพุดแข็ง
อันขุดเอาจากที่เหงา เอามาผีแจกออกลูกมัน
ไข่ออกลูกก็จะรางเนี่ยวะ โอ้ย ไปหลักไข่ออกมาตัวเหลืองให้งามเลย
บ่มีหยังให้อีกแม่บอก เอาใส่หอม
เอาเร็วๆๆ ผู้จัดการเขาสั่งแล้วชักช้าเนี่ยโดนสวดอีก
เดี๋ยวไปได้โบนัสนะ
เออ ผู้จัดการเขาจะแจกโบนัสอยู่นั่น รีบขยันกันหน่อย ทำงานให้คุ้มค่าตัวค่าแรงเขาหน่อยนั่น เขาชี้อะไรก็ต้องทำ เห็นหรือไงเขาไปยืนคุมงานเมื่อวานเนี่ย
ผักหน่อยเป็นไร
โอ้แม่นเอาทา
นี่นะครับ ต้นวาสนานะครับ ใครไม่เคยเห็นลูกมันนะครับนี่ออกดอกเสร็จก็จะมีลูกนะครับนี่นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่มีใบนะครับ นี่วาสนา ออกดอกเต็มต้นเลยนะครับนี่ ออกลูกแล้วนะครับ วาสนาวาสนา